โอ้ได้ยังมาเนาะ
โอ้เราโทรมาแล้ว
เราฮัลโหลใช่เราโทร
เว้าบ่งบักไรมาขวดเดียวนี่นะ
แม่งบอกกูจะขาดของเฮ้ยมาเนี่ยยาดีเว้ยกู ดอกเดียวมึงเข้าเลยมึงเทียบกูนี่
ผู้ใดเฮ็ดเนี่ย
นี่นั่นดิ
ใส่กูอะไรงัวอยู่งัวอยู่ใส่
มึงตรงไว้ดิ
เอ๊ะสองหาอันมาเอาแม่งหรอกเอาอันกลับไปเอาหา
สวัสดีครับนี่อยู่ทีมงานเบาอันนะครับนี่เบาอันครับ
มันนี่ก็มาอยู่กับทีมงานเบาอันบุรีรัมย์ครับ
อย่ามาไม่แตกด้วยเลย
เบาอันเบาอันบอกเปิดกล้องนะ
สวัสดีครับผมเบา
เต้นผมจืดไปอยู่เนาะ
นี่ก็
โอ้แต่ว่ามีกล่องโกโปรสบายเลย
นะครับ
เนี่ยกูขาตั้งกล้องมาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวค่อยว่ากันตัวนี้แพนไปก่อน วางแผนเดี๋ยวกูจำว่าวางแผนมึงอะ
นี่แหละเฮ็ดทำนี่แหละเอาที่จะไฟซื้อดีนี่
นิ่งๆที่ยิงไงวะนะแม่
ที่ร้านเก็บของ
เอ้ยไม่ตัวนั้นน่ะเอาออกก่อนอย่าเพิ่งต่อไก่อุ้ยมันน้ำเว้าใจหาขั้วมึงเอ้ย
ขี้ให้มันจะไม่หยุดมือ
เอานี่ขี้ซอย
อันนั้นบักจกมีบ่นั่น บักจกอยู่นี่มีบ่
เอามันมีประโยชน์
มีว่ามีน้องว่าบ่มีบ่เดี๋ยว
นี่แหละเฮาเฮ็ดไฟก่อนครับมื้อนี้ ไฟผ้าก็มี
วางแผนมาเลย
บรรยากาศบรรยากาศ
ไม่มาต่อ
โล่งๆ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ วัน
ดึงให้มันสำคัญนะ
บ่แล้ววะ
นี่ก็ค่อยเอาออก
กูบ่ใส่เพลงพร้อมหรอกกูยัดใส่ยัดใส่กูลงเลย
สวัสดีครับผมนายอันกาฬสินธุ์
มึงตัดใน CapCut เหรอวันโหลด CapCut มาไง
แม่นคลิปนี้กูตัดอะไรกันตัด
พอแล้วเอามาเลยเดี๋ยว
กูมา
คอมแหมไหมคือคอม
เฮ้ยอย่าไม่เหยียบยางทวนดูแต่ว่าบักข้านี่เดี๋ยวก็เหยียบหลอดไฟแตกเว้ย
บ่ได้อยู่ดอกมันอยู่ไกล
หลอดไฟไม่ขายบ่ละบุได้แค่ดงนี่
เอาอย่างครอบมึงอ่ะ
ขั้วยางไปยางมาเหยียบหลอดไป
ว่าเดี๋ยวมาอยู่กูเอาร่องจอมาเสียบ3-4จอแล้วเอาไปดิโอ้กูยันเหยียบรถไฟแตกด้วยว่ะ
นั่นกูเหยียบจ้อย ตกใจดีสัตว์
ไป
พอแล้วมาก
เหยียบแปะเดี๋ยวก็แตกเลย
วันบังน้ำเนี่ยโทรศัพท์กูฮ้อน
เอียงบ่
อ๋อกระสด
เอามึงซื้อตัวไอโฟนใหม่สิ
ไปซื้อแต่โดนแล้ว
สื่อจนที่เก่าเหรอ
ไปซื้อจนมันที่ห้างอีกรอบนึง เปิดเคสออกกันไล่ทำทายด้วย
แตก
ข้างหลังอ่ะ
ไม่แตกเลย
มึงซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วแม่นบ่
ไอโฟนไหนนี่
กล้องกูก็แตก
ตั้งนานแล้ว
ปีนี้แหละ
กล้องกูก็
ไอโฟนไหนมัน
กล้องกูก็แตกตลอดเหรอ
2 โปรแม็ก เจ้าหมื่น
23,000
เอามาใส่เบิ่ง
บ่ได้เอาอีก เอาเอง ไปรับกัน
มันจ่อว่าไทยเล่นไว้บ่
ไปหาหกตุก ให้เจ้าไปหาได้ไหมโอ้ยบอกกันบ่ได้บอกเจ้าดอก
ปลั๊กไฟเข้ามาพอดบ่ล่ะ
ฮอดปลักไฟไงบักอำ มันไม่ได้ย่างมึงบ่สมันละ
ผู้ใด
บักอำ แต่ว่าต้องไปโลกเอาได้บัดนี้
โอ้ย
ไม่อยากต่อจากกระท่อมมาต่อจากกระท่อมมาได้สายไฟมันหน่อยมันต้องไปต่อจากเสาไฟมาเลย อยู่พุ่นน้ำ
มึงเอาจกมา เร็ว
เอาปลั๊กไฟแต่ละคนมาเด้อ
เช็คเบิ่งมึงอาชีพของกูวะเอ้า อย่ามึงมุมกล้องแม่น่ะทายอยู่อีก
ทำไมมันมืดเถอะวะอ๋อกูใส่แว่นตา
มึงหาแนวมามัดแล้วก็โทรศัพท์
แก่นเลยวะ
ไปปี
ไปโดนไหม
เออคืออยู่ดิ
ไปซื้อโดนไป
โอ้ลงทุนโหลน7-8 หมื่นคนเบิ่งทีละ30-40 คนบักห่ามึงเอ้ยเนาะ
เฮ้ยผู้ติดตามกูที่หอดพันละพันละเด้อ
อีสั่งได้เลยเดี๋ยวหนีท่านี่จะจิตเลย
สั่งได้ไกลเหี้ยแล้ว ต้องคนเบิ่งกันในเลี้ยวน่ะ10 ล้านเลยกูยังได้ 200,000อยู่เลย
ฟาด
2 ล้านเหรอ
10 ล้าน
10 ล้าน
เบิ่งเลี้ยวอ่ะ10 ล้าน
ของมึงอะ
รวมทั้งหมดทุกคลิปเตียนนะ
เออรวมทุกคลิปในเลี้ยวอ่ะคนเบิ่งให้หอด10 ล้าน แล้วก็
ฮะ อ๋อเบิ่งเอา10 ล้าน
เออของกูกำลัง200 คนหนึ่งตัว
กูกำลังได้แค่200,000ที่นี่มันต้องคนเบิ่งในคลิปสาธารณะอีกเด้
มันที่เดียนเลย
เขาต้องหา
4,000กูกำลังได้100กว่าอยู่
ตัดลิ้นนี่ออก ให้มันเป็นแปลนอ่ะบอล
มือจกบ่ได้วะเราก็จะมาขุดอีปูกันนะครับ
เดี๋ยวไปหาอยู่ อ่อนแห้งเลยวะ
ถ้ามึงมีรถไถอะเดี๋ยวเลยนี่
หาเอียน
โทรไปติดต่อรถไถแต่รถไถห่างวะ
หินแมงเหนียวชิบหายเลย
เลิกละวะหัวหน้าสมัน
เหี้ยแล้ว อันหอดศอกกูอยู่
กูก็ว่าสิเอาหมวกมามันบ่เอามา
นี่หมอเพียนเนี่ย
มืออื่นหาซื้อของซอยกันเด้อใครว่าง
เออสิออกมาล่ะบ่าย 3จะบ่
จากบ่ายสาม
บ่ายโมงบ่ายโมง
อีกแล้วตี
บ่ายโมง
อ๋อถ่ายเลย
อีตัวก็มานั่งน้ำมันได้ไหม
บอลลองสู้เบิ่ง
เฮ็ดซอยอยู่ เอาไหมเอาไหม ตัวนี้มันแบบนุ่มเลย เอา
ยังตื่นอยู่คือเก่าอยู่
โอ้แม่งนั่ง
ไม่มันหนักปวดเหรอวะ
อ๋อ
จะได้จ้างไปถางหญ้าไว้อยู่ตัวนี้
โอ้กูตายที่ลุม
โอ้
เอาไป
ตอนนี้กูลง
เอามาใส่นะ เออมาถ่ายรูปไปเนี่ย ดูขอเซลฟี่รูปหนึ่ง
มีอยากจะน้ำลุกกลางนี่แหล้วเนาะ
เดี๋ยว
มันมือเขาไว้บ่ได้เว้ย ดิน เสาตรงบ่ไง
ตรงอยู่แต่ว่ามันหางเครื่องมันงอซื่อ
ธรรมชาติ
เรามีคนดังนะครับ
คุณคนดังให้คุณ อ้อมหลัง
ดีอยู่ที่มีลมขันบ่มีลมนี่บู๊ ฮ้อน
รูปนึง
ต้องยำลงเอาดำมันเลย
งวดรถดับใจเบิดไป กี่งวดโอ้เหลือกับบ้านตัวประตานี่
บ่เดี๋ยวเมียเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเมียก่อน
เอาเมียก่อน
ดูดำ
เอารถดำอีกคันนึง
หนวดเมีย
ไม่หมัด
ไม่ประกัดบ่
ไอ้พ่อครับ
รักเขามัน
ก็บอกไม่กู้เลย ตอนเติมน้ำก่อนนะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ครับ มาพบกับบ่าวมาครับ
สภาพนา
มื้อนี้เค้าดาวน์อยู่ไส
อยู่บ้านเมืองน้อยครับ
บ้านเมืองน้อยครับ
เมืองน้อยสวนเสี่ยอัดครับ
อยู่ทุ่งนาคือเก่า แม่น กำลังเตรียม
ปีนี้
แนวกินครับ
ย้ายลงมาทุ่งนา
มีบาร์บีคิว
บาร์บีคิวครับ นี่ครับ
นี่ย่างไส้หมักไปแล้วครับ
นี่ลูกชิ้น
มีไส้กรอก โอ้ นี่บาร์บีคิวครับ นี่ครับ คนเฮ็ด
นี่ขนมปัง ขนมปังเฮ็ดขนม ขนมกับสเต็ก
เออ
<laughs> แล้วก็อีหยังอีกวะ เกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอด
อีหยังอีก เบิดออกไป เบิดแล้ว มีส่ำนี้ แล้วจะเฮ็ดน้ำจิ้มตัวบัดนี้
แล้วได้น้ำจิ้มครับ โอ้ อันนี้
ของหลาย
อันนี้ก็ลูกชิ้น โอ้ ลูกชิ้นนี่บ่แม่น
ลูกชิ้นเขา
บ่ ลูกชิ้นเฮาบ่แม่นสิขายได้บ่ เฮ็ดไปกิน
แม่น ขอกระเทียมรอ
นี่ครับ เดี๋ยวไปพ้อตอนอยู่สวนครับ ตัดไปตอนอยู่สวนได้
แม่นแล้ว ปิด
กันดารทำไร่ไถนา ฝนฟ้าไม่มาให้ธรรมชาติ ให้กันอีสาน จากบ้านทุ่งนา นาเข้างาน ถึงนาในวาน กลับบ้านทำนา ทำงาน น้องลอยเกินสาวไม่เคยมองพ่อแม่คนยากเกิดมาลำบาก ก็กินมาลำบาก
ตอนนี้เรากำลังทำ อิหยังวะ ขนมปังนะคะ
เลยที่เรานี่เอ่ยมีคนสนใจ
ไม่ผ่านค่ะ ตอนนี้เรากำลังมาหาวันนะคะ ทำอะไรคะ
โอ้ย มืดเนี่ย บาร์บีคิว
เอาไหม เอาไหม โอ้ มืดคือเก่า
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาย่างบาร์บีคิวครับ
นี่นะคะ
จัดบ่
ใต้เทพบุตรอีกแล้ว
ทำอะไรคะ วันนี้เป็นพ่อค้าเหรอคะ
ซักผ้า ไปขายเกาลัด
โห
เออ
โชว์โง่นะคะ โชว์โง่
งอน น้ำยังจัน มันเป้าบ่ ไอ้ครับ
ถ่ายบรรยากาศไว้
มันบ่ตรงเลยนี่
มองดูเธอมาตั้งแต่อนุบาลแอบส่งยิ้มให้เธอในทุกสถานการณ์ต่อให้เธอจะต้องแต่งงานแต่ตัวฉันขึ้นคานความรักของฉันจะเป็น legend เป็นระดับตำนาน ขอแค่เพียงได้มองในวันที่เธอครอบครองแค่นี้ก็เป็นความสุขของฉันที่ได้คอยมองเธอ Hey hey ยิ้มเบาๆก็พอ Hey เธออย่าทำหน้างอดิรอยยิ้มของเธอน่ะทำให้โลกนี้มีชีวิตดูสดใส Ooh, baby ฉันไม่เคยหวังให้เธอต้องมารักไม่ว่าวันไหนฉันพร้อมจะเป็นที่พัก
ถ้าเธอเป็นฉัน มองอย่างที่ฉันมอง จะรู้ว่าเป็นสุขที่ได้ทำอะไรอย่างนี้ให้เธอ แค่ยิ้มก็พอเพียงเท่านั้น
ใช่ไหมครับเชฟแม็ก ใช่ไหม
มาครับ
กินโชว์กินโชว์ อึ๊บ
มองครับ
เอ้ยสุดยอดสุดยอด ครับ นี่ครับพี่ตีหิตครับ
เข้าแล้วครับ
เออ
ปีใหม่เฮา
ไหนภาพเบิ่งเมนูเนี่ย
นี่นะครับย่างใส่ครับย่างดากย่างใส่ย่างดาก มักหีเอาสิ ยอมยอม
อันนี้ยังนี่ นี่ยังวะเนี่ย ใส่
อันนี้ก็ใส่ครับใส่ก่อน
มองเธออยู่ไกลๆแค่นั้นก็พอ
รักไปก็แล้วกัน
แม้โลกจะหมุนไปแต่ฉันยังรอ
เอาเพลงอันนี้
ดีให้
ไม่อยากจะพูดเยอะแค่เธอรู้ก็พอ ฉันยินดี
แซ่บบ่ครับ
เธอ
แซ่บ บังปิ้ง
ไปครับ ขอตั้งก่อน
บอลในบอลดีวะ มันแนมเห็นเลยเอาขึ้นอีกแน่ขึ้นอีกแน่ เห็นทุกคนบ่
มันบ่ดึงเลยเนี่ยมันดึงมา
เดี๋ยว ดึงดี
มาทำกันเด้อใหม่เด้อ
เฮ้ยย้ำแขนแม่บังหน้ากู
รอบนี้ต้อง
มาเอาหน่อยมา
จับสองมือ
ดื่มยังดื่มยัง
จับมือเดียว
อันนี้โคมนี่ปล่อยไว้ก่อนเขาจะจูดผู้ทีหลัง เอายัง
เดี๋ยวปล่อยมัน ปล่อยมัน ปล่อยก่อน
หน้าผู้ใดบ่มีเอาเข้ามาเด้อ
หนึ่ง สอง สาม
เอาปล่อย ปล่อย
ค่อยๆ เด้อ
ไปเลย
ขึ้น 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 ขึ้น
ลบอาถรรพ์
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ประกาศ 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 เมื่อสักครู่เข้าไปหรือยัง ทำไมบุหรี่มีแต่ไฟแช็กไม่มี ทำไมพี่กระจอกแท้ โอ้ พี่ พี่ ขอบุหรี่มวนครับ ขอบคุณครับ ทำไมใจดีอย่างนี้ พี่ว่าไปค้าสักหน่อย โอ้ยยินดี โทษนะพี่ก็ไฟแช็กหนักแน่ มีบุหรี่ไม่มีไฟแช็ก โอ้ยแย่ จอกแท้ ทำไมพี่กระจอกแท้ จอกแท้ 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 พี่กระจอกแท้ พี่ พี่ ยืมตังค์สัก 100 เพื่อนผมบอกเห็นใจ
หวานเหรอวะ
ยืม 100 เดียวเท่านั้นก็พอ เพื่อนผมรออยู่ร้านเหล้าดองยา ไอ้แค่ยืมเงินนะทำเป็นมีปัญหา อะไรวะ 100 เดียวไม่มีกระจอกแท้ จอกแท้ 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 โอ้ย กระจอกแท้ คือมาสร้างมาแท้น้อหมอนี่ อยู่ดีๆ ก็โดน คือมาว่าเอ้ากระจอกแท้น้อคน พอมาขึ้นดีขึ้นดี
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
วันนี้วอนวัยรุ่นนิดหนึ่งนะครับ สำหรับวัยรุ่นทุกท่านครับ ว้าว ว้าว ขอบคุณครับ មកជាមនុស្សយ៉ាងក្រមិនថា បតាយ៉ាងណាមិនកើយកត្រមឿន ចាស់ទុកយីថាអយជើតាមទឿន ហើយមានគិតគិតចេះរស់ស៊ី วัยรุ่นប្រុសស្រី សម័យសព្វថ្ងៃ មានមอเตอร์ไซค์ជិះរត់តែគ្នា វាមានតាមចូល វាមានតាមជា តាមទុករលគ្នាដល់វេលានំថា កន្លែងកូនខ្លាំងយោ មិនគឺយីថា វាទៅពឹកត្រាតាមសាលាតាមផ្លូវ យកជ្រោបណ្ណាស្រែកលូស្រែកហៅ តតក្រពងកៅខូចឬខូចគ្នា យាយត្រង់នេះចេះគិតសន្និត មកយ៉ាសេពតិតនឹងតំថាជា กฎหมายតាមចាប់មានទោសដែលគ្នា រវងអជាតាមស្រីតាមប្រុស សូមវិងវន วัยรุ่นหนุ่มสาว ได้ชอบดมกาวนะออยเลยต่อเจ้า มอลีกีฬา
อันนี้มันแห้ง
มา มา มา
มา มา เพลงเขาอยู่ไหนวะ สวัสดีนะ เพลงปีใหม่ไหม
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
กูจับถึกบ่วะ
โอ้ย เก็บแห้งไปตดจ้า
โอ้ยว่ะ เสียของว่ะ เสียของว่ะ ของห่างอะ
ไม่กลางน้ำเนาะ นี่เป็นตะหัวว่ะ